ค่ะ แล้วก็มาถึงอีกคันหนึ่งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Toyota REVO คันนี้นะคะ จะเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะไปส่งมอบลูกค้านะคะ ซึ่งเมื่อเช้าเราส่งมอบรถ Hyundai เอช วัน ไปแล้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota REVO นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ซึ่งรถคันนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้ สี่ประตูด้วยนะคะ เราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ไปส่งมอบรถลูกค้าที่จังหวัดนนทบุรีกันค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามาส่งมอบรถ Toyota REVO นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวขออ่าสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงค่ะ อันนี้รถสวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากครับ <chuckles>
<laughs> ค่ะ รถสวยถูกใจมากนะคะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์เร็วใช่ไหมคะ จัดไฟแนนซ์เร็วเนอะ
ใช่ครับอืม
ค่ะผลผ่านไวนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะเรามีบริการขับรถไปให้ดูถึงบ้านนะคะ พร้อมบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ยังไงปิดคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ